สวัสดีสมาชิกและ FC ทุกท่านนะฮะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel ของแม่นแม่นนะฮะหลังจากที่แอดได้ลง2ตัวล่างนะ2ตัวบนไปแล้วนะสมาชิกก็ขอปักหลักให้หน่อยนะครับมีสูตรหลักไหมนะฮะ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะสมาชิกที่เข้ามาใหม่นะครับ หลักมันมีนะครับจะเอาหลักหน่วยหลักสิบแอดมีหมดแล้วนะฮะแต่ว่า มันก็จะ random ไปนะครับเพราะว่าคลิปนะมันได้ทำ ลงไปหมดแล้วนะครับ10 วันแล้วนะครับ ก็เหลือเฉพาะ อาจจะมีนะครับเอาสูตรแบบสมาชิกขอมาแบบด่วนๆนะครับหรือว่าแอดได้ลืมลงสูตรไหนไปอย่างเงี้ยนะหรือว่าสมาชิกอยากได้สูตรไหนนะฮะที่ติดตามสูตรไหนอยู่เนี่ยอยากจะให้แอดลงเพิ่มเติมให้ แอดก็จะคั่นให้นะครับอย่างวันนี้ก็คั่นไปตอนเที่ยงเพราะว่า หลักร้อยนะครับในช่วงเช้านี้รู้สึกว่าจะผิดพลาดไปนิดนึงนะฮะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูหลักหน่วยล่างกันนะฮะหลักนี้หลักหน่วยล่างสูตรนี้ ลงในช่องหลักนะครับเพิ่งเอามาลงในช่องแม่นๆนะสูตรนี้นะ หลักหน่วยล่างนะฮะ เข้ามา จำไม่ได้ว่าเข้ามากี่งวดนะฮะแต่ว่า คัดมาประมาณนี้นะฮะ คัดมาประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในงวดที่แล้วกันงวดที่แล้วนะ42นะครับ หวยก็ยัง วิ่งหลักหน่วยอยู่นะฮะเดี๋ยวเรามาดี <laughs> จะรีบพูดไปไหนเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเรามาดูวันนี้กันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็เรียกว่ายังเดินอยู่นะฮะ อ่ะจากสูตรนะครับ สูตรเราจะใช้รางวัลที่1กับ หมุน2ตัวท้ายนะครับก็จะใช้หลักแสน1ครั้งหลักร้อย1ครั้ง10 1ครั้งหน่วย1ครั้งแล้วก็หน่วย2ตัวล่าง1ครั้งบวกได้ในคงที่1ตัวที่2บวก5นะฮะอันนี้คือตัวที่2นะ สมาชิก3บวก5นะฮะบวก8บวก3บวก2บวก1นะฮะ3บวก5บวก8บวก2บวก1นะครับ5 8 8บวก8นะครับ8บวก8เป็น16 3 4 5 6ถูกไหม อันนี้6 3 4 5 6 8บวก8 5บวก5บวก3 5บวก3เป็น8 8บวก8 16 24นะครับ24 10เอ้ย22สิ โอ้ยเนาะ22นะสมาชิก มันเป็นยังไงเนี่ย <laughs> ตัวแรกได้2นะฮะเอา2บวกกับ5เท่ากับ7นะฮะส่วนนี้ก็จะได้7 2กับ7นะฮะจะมาในงวดวันที่1เดือน9/65หรือเปล่าสำหรับหลักหน่วยนะฮะก็ฝากสมาชิกพิจารณาอีกหนึ่งสูตรนะครับ จะเป็นตัวไหนที่มาระหว่าง2กับ7นะฮะ กลัวมากเลยนะครับสมาชิก กลัวมันจะออก3237จังเลย แปลกๆวันนี้แปลกๆนะฮะ ก็นะฮะฝากไว้อีกหนึ่งสูตรนะครับ ก็สมาชิกขอมาก็จัดกันไปนะครับสำหรับสูตรนี้นะฮะใครอยากได้สูตรไหนเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะให้แอดทำเกี่ยวกับชนสูตรตัวไหนเพิ่มหรือว่า ต้อง แต่ช่วงนี้ที่ขอมาเยอะคือขอ3ตัวตรงนะฮะแอดก็ได้ลงไปแล้วแหละนะฮะสองชุดนะฮะเดี๋ยวจะทำเพิ่มให้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเอาชุดไหนมาทำเหมือนกันแต่ว่า ต้องไปดูก่อนว่าเอาชุดไหนมาทำแล้วบ้างนะฮะ เพราะว่าช่วงนี้ทำ2ตัว เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะเป็นหวยล่างนะครับ หน่วยล่างแล้วก็ หน่วยล่างสัก2สูตร แล้วก็จับชุดคุด <laughs> เป็นอะไรเนี่ยจับชุดคู่ล่างนะฮะ1สูตรนะครับ มันก็จะได้เป็น3งวดนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะเพราะใน list มัน list ไว้อย่างนั้นนะครับ ครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแอดด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ